ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ รวยลูกเดียวสามราศี ไม่สนลูกใคร ดวงพุ่งทะยานครั้งใหญ่ ถูกบนล่าง รับเงินอู้ฟู่ อันดับหนึ่ง สำหรับชาวราศีตุล ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ช่วงนี้ดวงการงานดีขึ้นแบบเกินคาด การงานประสบความสำเร็จ สมหวัง ก้าวหน้า จนทำให้คุณนั้นสามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ส่งผลทำให้การเงินของคุณนั้นรุ่งโรจน์เป็นอย่างมาก ช่วงนี้หากใครอยากทำธุรกิจส่วนตัว หรือมีการค้าการขายใดๆเพิ่มเติม สามารถลงมือทำได้เลย จะปังสุดๆ มีโอกาสรับทรัพย์มาก หากช่วงนี้มีคนคอยช่วยเหลือ บอกเลยว่าต้องตอบแทนพระคุณ เพราะในอนาคตจะมีโอกาสได้ร่วมมือกันอีกครั้ง ซึ่งท่านจะพบญาติมิตร บริวารที่มีชื่อเสียง หรือเป็นที่เคารพนับถือ จะสามารถที่จะชี้ช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ดวงชะตาจะรุ่งมาก ทั้งการงาน การเงิน จะประสบความสำเร็จดี รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม อันดับสอง สำหรับชาวราศีมีน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ด้านการงานโดยรวม หน้าที่การงานช่วงนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สิ่งที่คุณรับผิดชอบ จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยม รวมถึงงานในอนาคตที่คุณจะได้รับผิดชอบอีกด้วย จะสำเร็จได้แบบอุปสรรคปัญหาน้อยมาก ซึ่งโอกาสทองก็มาถึงตัวคุณแล้ว จะได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ แถมช่วงนี้ลูกน้อง บริวาร หรือเพื่อนร่วมงาน จะให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี ซึ่งจะทำให้ท่านนั้นมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ดวงชะตากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ทางด้านของการเงิน การเงินของคุณนั้นจะรุ่งโรจน์เป็นอย่างมาก จะทำให้คุณเกิดผลกำไร หรือมีช่องทางในการสร้างรายได้ มีเงินเก็บเยอะขึ้น มีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สมบัติเพิ่มมากขึ้น อันดับสาม สำหรับชาวราศีกุม ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม การงานกำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แต่จะทำอะไรต้องรีบ อย่ารอช้า เพราะโอกาสนั้นจะมาเป็นช่วงๆเท่านั้น สักพักเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเลย คุณนั้นต้องทุ่มเทและตั้งใจถึงจะประสบความสำเร็จการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและคล่องตัวดีมาก ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องน่ากังวลใจ หากหวังเรื่องของโชคลาภเงินทอง จะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่ ดวงชะตาถือว่ารุ่งโรจน์ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีแววได้รุ้นรางวัลที่หนึ่งอีกด้วย ชีวิตหรรษา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ตามสิ่งที่คุณปรารถนาไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ